คนน่ากลัวสามประเภทอย่าอยู่ใกล้ภัยจะถึงตัวค่ะ คนประเภทที่หนึ่งคือคนที่ชอบเหยียบหัวคนอื่น ไม่สนใจว่าใครเขาจะเดือดร้อนหรือเป็นทุกข์ แต่ขอให้ตัวเองได้ประโยชน์เป็นพอ คนแบบนี้นะคะ ต่อให้อยู่สูงส่งแค่ไหน ก็ไม่ถือว่าเป็นคนที่มีเกียรติค่ะ ไม่น่าเคารพ เพราะเขามองคนอื่นต่ำต้อยด้อยกว่า มีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่เลอค่าในสายตาของเราก็คือตัวเขาเองอย่าริไปอยู่ใกล้คนแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะ อึดอัดหัวใจเปล่าๆค่ะ รีบหนีออกมา สองค่ะ พวกงูพิษ คนพวกที่ชอบทรยศหักหลัง เจอคนแบบนี้นะคะ เชิญเขาไปสู่ที่ชอบที่ชอบได้เลย เพราะเขาพร้อมค่ะ ที่จะแว้งกัดคุณได้ตลอดเวลา ต่อให้คุณทำดีกับเขาแค่ไหน ต่อให้คุณช่วยเหลือเขามากยังไง เขาไม่จำนะคะ แต่ถ้าคุณจะได้ดีกว่าเขาเมื่อไหร่เขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำร้ายคุณ แต่ถ้าคุณกำลังเจอคนแบบนี้ เลิกคบไปเลยนะคะ ยิ่งเร็วจะยิ่งดีต่อชีวิตของคุณค่ะ และคนประเภทที่สามคือ คนที่รู้ผิดชอบชั่วดี แต่ยังคิดที่จะทำชั่วอยู่ คนพวกนี้นะคะ รู้นะว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่ก็ยังทำ คิดว่าตัวเองแม่งแน่ ต่อให้ตัวเองเจ๋งกว่าคนอื่นเขา ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราไปคบคนแบบนี้ พี่หญิงบอกเลยนะคะว่าเราไม่มีทางมีความสุขเลย เราจะคบใครก็ได้ แต่อย่าไปคบคนที่รู้ว่าอะไรผิด รู้ว่าอะไรถูกแต่ยังทำนะคะ คนพวกนี้บอกเลยว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งอันตราย ใครที่มีเพื่อนอยู่นะคะ ลองเช็คดูว่ามีสามประเภทนี้อยู่ในกลุ่มก้อนของเราไหม ถ้ามีก็ดึงตัวเองออกมานะคะ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนที่อยู่ของเราได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ